สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีเอ้ยกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจากสวัสดี ไทยแลนด์ ทราเวล นะคะ จะพาทุกท่านไปชมสถานที่ยอดฮิตของจังหวัดกาญจนบุรี เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เที่ยวแรกคือสะพานข้ามแม่น้ำแควไฮไลท์ของเมืองกาญจนบุรี ถ้าไม่ได้มาเดินข้ามสะพานและถ่ายรูป ถือว่ามาไม่ถึงเมืองกาญเลยนะจ๊ะ ที่เที่ยวถัดไป เอาใจสายบุญกับวัดถ้ำเสือ วัดเก่าแก่ของเมืองกาญพระพุทธรูปตั้งอยู่บนเนินเขาล้อมรอบด้วยอุโบสถสวยงาม และเจดีย์เกศแก้วสูงเด่น มองเห็นวิวทิวทัศน์เมืองกาญได้สวยงามด้วยนะ ต่อมาถือเป็นที่เที่ยว Unseen Thailand เลยล่ะค่ะสำหรับทางรถไฟสายมรณะ เป็นทางรถไฟที่โค้งตามผนังผาสูง มีความสวยงามมากๆ ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำกระแซนั่นเอง มาต่อกันที่สุสานทหารสัมพันธมิตร แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของเมืองกาญ เขาว่ากันว่าเป็นที่บรรจุศพทหารที่เสียชีวิตในขณะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเอง ที่เที่ยวต่อมาพบกับต้นจามจุรียักษ์อายุกว่าร้อยปี หากใครมาเมืองกาญต้องมาแวะถ่ายรูปชิคๆกันที่นี่ ห้ามพลาด ต่อไปเราจะพาไปน้ำตกไซโยกน้อย แต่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 เย็นชุ่มฉ่ำไม่น้อยเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่ซาฟารีพาร์คสวนสัตว์เปิดแห่งแรกของกาญจนบุรี ทุกคนจะได้เรียนรู้และสัมผัส สัตว์นานาชนิดอย่างใกล้ชิด ช่วยผมด้วยผมโดนปล้น และมีโชว์สนุกๆจากน้องๆอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่องเขาขาด ร่องรอยประวัติศาสตร์ และธรรมชาติแสนสงบ และต่อด้วยแคมป์ช้างวังโพ สถานที่กางเต็นท์และก็เล่นกับช้าง และนี่คือน้องแอปเปิลผู้มีเสียงเพลงในหัวใจ และปิดท้ายด้วย มีนาคาเฟ่คาเฟ่สไตล์โมเดิร์นแต่ตั้งอยู่บนทุ่งนา มีสะพานไม้ทอดยาว มีวิว background เป็นวัดถ้ำเสือซะด้วย ไม่รู้มีนาหรือมีไหน แต่มีใจให้เสมอนะ
หลังจากที่ชมคลิปกันไปแล้วนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี อย่าลืมนึกถึงเรา สวัสดี ไทยแลนด์ ทราเวล ทัวร์ดี ทัวร์คุณภาพเพื่อคุณ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เอ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ